นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทอุบลรถซิ่งครับ มาแล้วครับ TFR ปีสามหกครับ นี่รถใส่รถสไลด์มาเลยครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะดูวิธีการเอาลงครับ นี่ลงแล้วครับ นี่ครับจากกรุงเทพเลย มาคนเดียวเลยพี่ สไลด์ลงสไลด์เลยครับ เดี๋ยวจะ เราจะ modify ใหม่คันนี้ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับไทอุบลรถซิ่งครับ เดี๋ยวจะเอามาโมใหม่ นี่เบิ่งวิธีการครับ TFR สามหกนะครับตัวนี้เครื่องมังกรทอง ออกตั้งกี่กี่โมงพี่
ออกนี่เหรอ
อ่า
ออก รถทุ่มกว่า
ทุ่มกว่าใช่ไหมอืม
มันโตพอหน่อยไปหมอข้างหน้า น้ำมันติดแล้วเราไม่เติมน้ำมัน
อ๋อ เดี๋ยวอยู่วิธีการเอาลงครับ ล็อก นี่ครับเขาล็อกสเตย์อย่างดีเลย ทีมงานยกยกสไลด์ครับ ครับปลดสเตย์ออกนะครับเห็นไหม วิธีการนะครับ ขับคนเดียวเหรอ โอ้โห ของใครนี่รถสไลด์ตัวนี้
ของพี่มด
พี่อยู่บนใช่ไหมหรืออยู่กรุงเทพ
อยู่อยุธยา
อ๋อ
เขารู้จัก
ออฟใช่ไหม นี่ครับมดสไลด์ออนนะครับจากอยุธยา วันนี้มาส่งเรานะครับถึงอุบลเลย นี่ อย่าดูวิธีการ เอารถลงครับ วิธีการปลดล็อกล้อนะครับ นี่ปลดสลิงออกแล้วนะครับ เรียบร้อย ขับลงเลยครับ TFR นะครับ เครื่องมังกรตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเก็บงานใหม่นะครับ เดี๋ยวคอยรอดูนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่ ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้พี่ พี่พี่ชิดชิดชิดให้ผมอีกได้ไหมเอาชิดอีกนิดนึงได้ไหม สไลด์คันนี้สวยมากครับ เดี๋ยวจะดูวิธีการขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการขึ้นของสไลด์ครับผ่านสไลด์ นี่ครับ รถสไลด์ครับบริการยกรถทั่วประเทศนะครับส่งถึงที่นะครับติดต่อช่างออฟ บริการได้เลยนะครับ เครื่องดีไหม เดี๋ยวต้องเก็บงานดิ มันออกมาหกหมื่นของพี่เอาไปแล้วห้าพันไง นี่ครับดูวิธีการขึ้นครับ นี่ นะครับรถอ๋อตัวนี้มันจะรถจะถอยไปหลังเองนะครับ อันนี้ใช้รีโมทเนาะ นี่ครับรีโมทควบคุมครับ รถถอยไปเองเลยครับ ดูครับ ถาดอยู่กับพื้นครับโอ้ แล้วก็ค่อยๆลงครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ อย่าลืมกดติดตามช่องไทอุบลรถซิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ รถสไลด์เอารถ เจ้ามังกรทองของเรามาส่งนะครับ TFR นะครับ โอเคครับบ๊ายบาย